ช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็มีมีการซื้อเครื่องน้ำอุ่นมาติดตั้งนะครับ แล้วก็เรียกช่าง ไปติดตั้งให้นะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะมีเรื่องสายกับเรื่องเบรกเกอร์ด้วยนะครับ เพราะถ้าเรามาติดตั้งเฉยๆแบบนี้เนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราต้องเอาไฟที่ไหนครับ ต้องต้องคิดตรงนี้นะ ส่วนใหญ่ที่เจอมาเนี่ย ไฟหน้าประตูห้องน้ำเนี่ย มันไม่พอนะครับ พอต่อไปเนี่ยมันจะเกิดการทริปแล้วก็ลัดวงจรเกิดขึ้นนะครับ เจอบ่อยครับเนี่ย ซื้อมาแล้วลืมลืมคิดเรื่องสาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับ ช่างท่านอื่นก็ทำไว้นะครับ ก็คือการแก้ แก้โดยการเดินสายอันนี้เป็นสายเบอร์สองนะครับ เดินจากเมนเบรกเกอร์เนี่ย เข้ามาสู่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แบบนี้ ถึงจะถูกต้องนะครับ อย่าลืมเผื่อสายด้วยนะ มันก็จะแพงนะครับ ค่าช่างเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ พันเลยนะไอ้เรื่องสายเนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับตัวระบบเครื่องทำน้ำอุ่นที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มิฉะนั้นเนี่ย ไฟท่านจะตัดบ่อยมากนะครับ ถ้าไม่เดินเดินติดตั้งแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตอนนี้เป็นเก่าแล้วนะครับ มันก็ใช้มาหลายปี ตัวนี้ประมาณ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ ใช้เส้นไฟ สองจุดห้า แล้วก็มีสายดินนะโยงไปข้างล่าง หน้าห้องน้ำนะครับ เดินสายด้วยเส้น สองจุดห้า นะครับ เส้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย มันถึงแพงครับเนี่ย ราคาก็จะหลายตังค์นะครับ จริงๆใช้เบอร์สองก็พอนะครับเนี่ย เดินไปถึงตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ เดินยาวไปเนี่ย ถ้ามันระยะไกลขนาดก็มันก็แพงมากยิ่งขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าเดินมักง่ายแบบว่าหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วว่ามันไม่มีสาย นะครับ มันไม่ถูกอย่างนั้นนะ แล้วก็ แรงดันที่ใช้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยประมาณสองบาร์ ก็คือแรงดันที่ผ่านปั๊มนะครับ มันจะทำให้เครื่อง ทำงานได้เสถียรขึ้นนะครับ คือ ทำงานได้ดีนะครับ บางวันก็ทำหรือไม่ทำเนี่ยขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำมันจัดการทำนะครับเบรกเกอร์เนี่ยอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ แอมป์ขึ้นนะครับ แล้วก็มีสายดิน ที่สำคัญเลยนะครับ ต้องตอกให้เขาอย่างแน่นเลยนะครับ ต้องหาจุดลงสายดินให้ได้นะครับแล้วก็ เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ มิฉะนั้นเนี่ย มันจะมีเรื่อง อ่าดราม่าเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราไปรับงานต่อเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นงานแก้นะครับ ซึ่งผมดูแล้วบางครั้ง มัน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 ใช้ไม่ได้นะครับ มันก็จะอันตรายนะครับสำหรับ การติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นทำให้ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ